สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องรัตมณี channel นะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้พาพี่พาน้องนะคะ มาที่บ้านพ่อจ้ำค่ะท่านผู้ชมมานะคะ มาตามต่อตัวเลขแนวทางจากพ่อจ้ำแต่ว่าเมื่อนี้นะคะ พ่อกับคุณศักดิ์สิทธิ์พอดี เดี๋ยวแอดพาถามตัวเลขแนวทางจากคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะเพิ่นได้ตัวใดมาฝากแน่นอนงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ค่ะพี่น้องเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรัตมานี่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงศักดิ์สิทธิ์มีเส้นสวัสดี
ครับ
ได้แมทนะมีบ่แมท
ค่ะ เจ๊ต่างกับสาวกมาเพื่อนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ใช่
ฮะ
นอนมา นอนมา นอนมา
เลขนอนมา
นอนมาบ่แม่นนอนหน้าแม่นบ่
เอาก็สิ
นอนมา
นอนมาเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊ต่างกับมาครั้งแรกที่ได้เลขนอนยังเกาะ
นอนมา
นอนมา
นอนมาไม่ใช่นอนนาใช่ไหมนอนมา
นอนมาเฮ็ดจังใดก็ได้รับทรัพย์
เฮ็ดจังได๋ก็ถูก
โอ
โอ้เฮ็ดจังไดก็
อะนะ
้
นอนมาเลยนอนมาแล้วเรียก
ถือก
เฮ็ดจังไดก็ได้รับทรัพย์ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมก็บอกเป็นตะมันแท้
ค่ะ
เอาเลขนอนมาเป็นจังไดอยากเห็น
สงสัยคือกันค่ะท่านผู้ชมแต่คิดว่า
ค่ะ
โอ้ย
พอจำแล้วก็บ่เคยได้ยิน
อีพอแล้วว่าเลข เลขมันนอนมา
ค่ะ
นี่จดไว้นี่มันนอนมา
เป็นเลขสูตร
อืม
อักษรมันอันนี้ผม
ป่ะครับ เป็นเลขสูตรป่ะครับ
สูตรบ่
เป็นเลขที่เขาจะออกวันที่หนึ่งมีนาเลยผมบ่มีสูตรหยัง
ครับ
ป
เส้นเส้น
บ่มีสูตรหยัง
าด
เพิ่นมีเส้น
แต่ว่า อ๋อเพิ่นมีเส้นเพิ่นให้มาตัวนี้
เอาเพิ่นเว้าเขาสิฟังสะก่อนว่าเลขเพิ่นนอนมานี่มันมาแบบใด
เอาเว้าสู่ฟังได้มาแบบใด เป็นจังใดมาจังใด
ก็ก็อีพ่อก็อีอีพ่อเขาวางแล้วผม
เลขนอนมานี่ ค่ะ
อีพ่อเขาบอกคือเขา
ชั่วกล้องให้แหน่เอาคือให้เห็นตัวเลขว่าแต่คือบ่เว้าซะก่อน
ก็
ที่ไปที่มาของเลขจักหน่อย
ก็ ก็
อืมเอาเว้า
นะคะ
อื
ที่ไปที่มา
ที่
อืม
ก่อนที่หลัง
ไปที่มา
เอา
ค่อยให้เรียกก็ได้ครับไป
ของเลขเนี่ยแฟนครับ เอฟ ซี เจต่างเขาก็มาเห็น
ครับ
คือว่าง่ายๆอีอีพอเราให้มาโหลดนี่
ให้ตัวใดล่ะ
นี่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 
ห้ากับเก้าบ่
เว้าไปก่อนเว้าไป
หาเก้าเก้า หาเก้าเก้า
อื
จัก
ม
กันเฮามักจับกันเฮางบหลายหาหาก็ได้ผมหาหาเจ็ดเก้าก็เจ็ดก็ได้
โอ
ผมก็ให้เลขตัวเก่าคือเก่าครับผมสิออกตัวเก่าอยู่เลขตัวนี้
้
เลขมันสิยังมีตัวเก่าอยู่
อืม
ค่ะ
แต่ว่ากันให้ผู้งบหน่อยจับคู่ให้ทั้งหลังนี่ผม
ห้าเก้ากับห้าเจ็ดนี่บ่
ครับผมครับผม
แม่นบ่
งบหน่อยมีสองคู่บ่ค่ะ
ครับผม
ห้าเก้าห้าเจ็ด
ปาด
เป็น
ตัวสามตัวสามตัวเน้น
ค่ะ
สองศูนย์ห้า
ๆครับผม
สามตัวเน้นๆสองศูนย์ห้าบ่ค่ะ
ครับผม มีโอกาสมากเลยผม
ค่ะ
เน้นๆแต่ว่า อันนี้ยังก็อยากเน้นให้มันจะมีอีกซองหนึ่งอยู่ครับ ผมสิเน้นให้แต่ว่าได้แล้ววันแท้ผม
ค่ะ
มักเก็ตเก้าเก้าเก็ตก็ได้ผม
อืม ให้จับคู่เป็นบ่เลขที่อยู่ใน
เก้า
อัน
ล็อกนี่
นี้ครับผมให้จับเอา แต่ว่าผมจับให้คนงบหน่อยนี่
สี่ล็อก
อ๋อ
โอ้สี่ล็อกนี่คือในโชคอยู่ในนี่ล่ะเจ้าสิจับแบบใด
ถูกต้องครับผม ครับผม
จับขวางหรือจับตรง
ก็ได้ผม
โอ้ค่ะ
แต่ว่าผมจับให้ผู้งบหน่อยนี่ นี่ทั้งไทยนี่
ห้าเก้ากับห้าเจ็ดนี่บ่
จับ
ครับผม
จับลายนอนเลย
สำหรับคนงบ
ครับผม
หน่อยเนาะ
ครับผม
อืม
แต่ว่านี่น่าจะเป็น ล่างครับผมเลขล่างเลขบนนี่ครับผม
อ๋อบน
อ๋อ
สองศูนย์ห้าล่างห้าเก้ากับห้าเจ็ดนี่บ่
ครับผม
นี่บ่เลขเลาะนอนมา
ถูกต้องครับนี่แหละนอนมากวันที่หนึ่งนี่แตกแน่แตกกระจุยกระจายหนึ่งมีนาคม
อืม ปาดโทษพี่น้อง
แตกกระจุยกระจายได้เวด
หนึ่ง
อืม
แถวนี้
มีนาคมนี่มั่นใจเลยเห็นบ่ค่ะ
ครับผมแถวนี้หิมะลงกันกันหิมะได้ลงจะมือหนาว
เมืองเมืองร้อนนี่ก็สิลงแม่นบ่ค่ะหิมะนี่
อืม
ลงแล้วครับผมจะมือหนาวแล้ววันนี้
เจ้ามือหนาว
จากร้อนกลายเป็นหนาวเลยแม่นบ่โอ้ยเราให้เอฟ
ครับถูกต้องครับถูกต้อง
ซี ดีใจเห็นเนาะ
เว้าเป็นตาดีใจ
ครับผม
มาเทื่อแรกที่ได้โชคลาภ
เนาะ
ถูกต้องครับผม
โอ้ยสาธุเด้อ
อ่าว่าได้เว้าเล่นครับอีพ่อให้ให้เว้าค่อยเว้าได้ดิผม
ค่ะ
ค่ะ
แต่อีพ่อบ่ให้มาเว้าบ่ได้
ค่ะ
อักษรมงคลทุกตัวที่ที่เว้าได้นี่เพราะว่าอีพ่อให้มาคือสิ่งเขามองบ่เห็นแหละผมยกคนนั้นเป็นอีพ่อหลด
ค่ะ ค่ะ
อย่าบังตัวเลขและเมื่อนะโอ้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม คือคืออีพ่อนี่คือสิ่งเขามองบ่เห็นคือเขายกคนเป็นอีพ่ออีพ่อเด้อลูกสิปานนี้เด้อ
ค่ะ
อีพ่อเด้อลูกให้อักษรมงคลลูกเด้อเขายกขึ้นมาคืออีพ่อ
เพิ่นเป็นผู้บอกเพิ่นเป็นผู้ชี้เพิ่นเป็นผู้ให้แม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับผม
เฮาจังเว้าได้เฮาจังให้เป็น
เฮาก็ ถูกต้องครับผม ครับผม
มันมีที่มาจังซี่แม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องครับผม
อืม
โอ้อีพ่อลูกสิไปเที่ยวงานเบิ่งลูกเด้อจังสินะความหมาย
งวดที่ผ่านมาเข้าบ่ถูกบ่เลข
ผมถูกนี่เข้าแล้วผม
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาบ่ได้ตามแหม
ผมให้ บ่กลับก็ได้ผู้เจ้าจะกลับก็บ่เป็นหยังนี่ก็บอกกันตรงหาเก้าหาเก็บบ่ต้องกลับแต่ว่าผู้เจ้าไปซื้อผู้เจ้าสิกลับเองก็ได้บ่กลับก็แล้วแต่ผู้ซื้อผู้เจ้าวันนี้ถือถือว่าครับผม
ค่ะ อื
อ่ะอันงวดที่แล้วให้ตัวใดคะพี่หนูบ่ได้มาถามเข้าตัวใด
ม งวดที่แล้วให้ตัวใดเข้าตัวใดเว้า
ให้เขาเขาสามเก้าครับผมเก้าสามสามเก้า
เต้
ให้เก้าสามหรือสามเก้าคะ
ให้สิบห้ากับสามเก้าครับผมให้เลขสองจุด
หนึ่งห้ากับสามเก้าบ่
ครับผม
ให้
อืม
แต่ว่าไปตรงกับเลขกุญแจคือเก่ากับเลขอีพอ
สองจุดนะครับ ครับ
โอ
เฮาสายเดียวกันคือเก่าแต่ว่า
้
ครับครับ
ผมมาเว้าเรื่องเลขแปดหกดิหกแปดบ่ได้แปดหกหกแปดผมบ่ได้เว้า
ค่ะ บอกแค่สองคู่อันนี้
ค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นเลขเลขเลขอีพอเฮา
ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์หยิบลอตเตอรี่ไว้ไป
ฟังกับเจียห้องครับ
โอ้เย็บแล้วผมแต่ว่าบ่ได้มานำ
แน่หยิบตัวใดไว้
อันนี้ผม
หยิบตัวใดไว้คือบอกมาโชว์ไม่เบิ่งแน่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิช่วยครับผม
ค่ะ
แต่ว่าหลักสิบกับหลักหน่วยนี่แทบจดให้นี่จะไปซื้อเลยบ่พี่
หลักสิบกับหลักหน่วย
ครับผม
จดให้นี่
ครับงวดสิมานี่กันซื้อติดนี่หลักสิบหลักหน่วยบ่ได้เงินครับผม
บ่ต้องเอา
อ๋อ
บ่ต้องเอาเลยผม
นี่ติ
ครับ
คันไผคิดว่าสิเอาตัวนี้ยกเลิก
ลงท้าย ได้
สิบกับหน่วยครับผม
เลย
อ๋อลงท้ายครับ
ที่อยู่ใส่กะยา
บ่มาแม่นบ่
สิบกับหน่วย
สิบกับหน่วย
ครับจับคู่ใส่กันบ่ได้เลยแต่
ครับ
อืม
จับคู่ใส่กันยืมบ่ได้เลยนี่
ครับครับ
ค่ะ
สองสี่หกแปดสิบกับหน่วยน่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าบ่ต้องพิจารณาเลย
หลักหน่วยหลักสิบบ่ต้องมาจับใส่กันเลย
ครับผม
บ่มานำกัน
ยกเลิกเลยมันบ่
บ่มาน้ำกัน
ยกเว้นหลักร้อย
ค่ะ
ครับ
โอ้
คือได้ซื้อติดกันจับคู่ใส่กันแล้วโอกาสได้เงินไม่มีเลย
ค่ะ
รับทรัพย์บ่มี
บ่ต้องลง
กันอยากรับกันอยากรับทรัพย์พี่กลับขึ้นมาทางนี้ครับผม
เลขนั้นไม่ต้องลงทุนละมาพิจารณาตัวนี้ดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมว่าง่ายๆกันซื้อสองสี่สี่สองซื้อบ่ต้องซื้อ
อืม
ซื้อหกแปดแปดหกก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
สองหกหกสองนี่ก็บ่ต้องซื้อ
อืม
แต่ว่า ว่าง่ายแทบแทบสิบ่มีเลยผมหลักสิบกับหลักหน่วยเลขเลขชุดนี้
ในเส้นคือตัวเลขนี่ไม่มีเลย
ครับผมมันมันสิกลับมาเป็นจังซี่ครับผมนี่
ค่ะ
นอนนอนมาแล้วรับทรัพย์เลยเป็นนอนเลยบอก
ปีนมาทางนี้ได้ไหม
เอฟ ซี เฮาเถอะนอนเอาเงินเลย
โอ้นี่ล่ะคือเลข
หลักร้อยน่าจะเป็นเลขสองเลยบ่ครับ
นี่ล่ะคือเลขนอนเนาะนอน
สองศูนย์
ครับผม
กิน
ห้า
ครับผม
นอนรอลาบลอยมากคือตัวนี้บอก
สองมันเป็นหลักร้อยนะครับ
ครับผม แต่ว่าอีพอเขาบอกดิ
ครับ
อีอีอีพอเขาบอกบอกเว้าค่อยเว้าได้
ค่ะ
เลขของพ่อนะครับ
นี่เลยของอีพอเขา
สองศูนย์ห้าสามตัวเลขบนมาแน่
แต่ว่ามือวันที่ยี่สิบแปดจะเน้นไหนครับผมแต่ว่า
หา
มันก็ละตัวดิพระจำแต่ว่างวดนี้คน
มันจะซื้อบ่ทันดิ
แต่ว่าคนละตัวกันเลขกันเลขเข้ากันกับบอกตัวเดียวกันนี่เอาเพราะว่ามันออกนี่ผม
ค่ะ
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 แต่ว่ามันออกตัวไหนก็ต้องบอกตัวนั้นมือมือวันที่ยี่สิบแปดนี่
ค่ะ ค่ะ
ผมจะเน้นจะบอกได้มันออกตัวไหนคือไผกับยากจะบอกได้บอกซื้อรถเพราะมันออก
ให้มาตอนให้มาตอนเช้าเนาะ
ครับผมว่าเพราะมันออกได้ผม
ให้มาตอน
อ่า เอาคุณศักดิ์สิทธิ์ถาม
อ่าถ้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 า
ตรงๆถามจริงๆถือเลขบ่งวดที่ผ่านมา
ว่าว่าถือครับผม
เอาคือบ่ถือ
ครับผมไม่ได้ซื้อเลยครับผมผมซื้อแต่สิบห้าดิผมผมเห็นเจ้าว่าเจ้าเห็นบ่ผมก็ซื้อแต่สิบห้าเพราะ
ติ อืม
บอกถือ
ว่าเก้าสามสามเก้ามันซื้อไม่ได้ผมไปซื้อมาใต้ดิน
โอ้บอกถือ
รับ
อ๋อ
อยู่
สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นผม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้เรา
ครับผม
คุณศักดิ์สิทธิ์มีหลักการเนี่ยค่ะเพิ่น
แน่นอนเลย
ครับผม
สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ลอตเตอรี่อย่าง
บ่อัน
ทั้งมันแพงบอกง่ายกันที่ว่าคือว่าใบใบตัวมันมันราคามันสูงเขาก็
เดียวนะคะ
ค่ะ
เลยบ่ซื้อเขาบ่เป็นหยังเขาบ่สูงเขาก็บ่ซื้อเขาเขาซื้อเพราะซื้อใส่ซื้อได้
ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่อีกเท่านั้นเนาะ
ครับผมแต่ว่า
ถือก็ดีบ่ถือ
สนับสนุน
อีพ่อ
ก็บ่
รัฐบาล
มั่นใจ
เป็นหยัง
เท่านั้น
อยู่ดีแล้วก็
เนาะจ้ะ
โชค
สิบบอก
โชคลาภซอย
ว่าเอาแล้ว
ครับผม
รัฐบาลแม่นบ่ค่ะ
ก็สิบว่าจังไหนเรามั่นใจตัวใด
แล้วว่าตามอีพ่อบอกแล้วสิมั่นใจตัวนี้ผมนี่
ห้าเก้าบ่
ครับผม
ห้าเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าตัวตัวแต่ว่ากันหาเก้าออกมันจะมาเป็นหาคิด
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเป็นตัวร่อง
ครับผมแต่ว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็เป็นได้
อืม
ห้าห้าก็เป็นได้ผม
เอาง่ายๆซะสี่คู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ถูกต้องครับผมว่าเจ้าสลาดเว้ย
หนึ่ง
นี่
ค่ะ
สี่คู่นี่ล่ะ
สามสี่
ครับผม
อืม
อ๋อมีสี่คู
แต่ว่าก็ย่านว่าแฟนคลับว่ามันหลาย
อืม ครับผมเลยจับสุดให้
เราเลยจับให้ที่เหลือให้แฟนคลับจับเอาเอง
ค่ะสำหรับคนงบ
ถูกต้องครับโอ้ย
อาจจะไปโดนใจเนาะ
น้อย
ครับผม แต่ว่าเพิ่นบอกมาอีพ่อนี่ว่าบ่มีเพิ่น
ค่ะ
สิบกว่าหน่วยอย่าไปซื้อติดบ่มี
อืม
มีเลขสองเลขสี่เลขหกเลขแปดบ่บ่ได้เงินผม
ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วย
จับกินเลย
อย่าไปให้เขาจับ อย่าไปให้เขาเฮ็ด
ครับผมจับกินเลย
บ่แม่นแนวแม่นบ่สองสี่หกแปดนี่แม่นบ่ค่ะ
บ่ได้ซื้อตัวนี้จะมือจับกินเลยนี่
สองสี่หกแปดนี่บ่แม่นแนวบ่ต้องเฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
ครับผมจะมือจับกินกันซื้อตัวนี้จะมือเขาจับกินเลยนี่ผม
ค่ะ ท่านผู้ชมเจตังเว้าตรงๆเลยเพิ่นว่าบ่แม่นแนวเจตังอ่านใจเพิ่นว่าต้องจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่นี่
ก็ได้ตัวนี้มีโอกาสโอกาสผมนี่โอกาสสูงรับทรัพย์แล้วผมนี่
ตัวเลขที่นาลงทุนน่าจะเป็นห้าเก้าห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับผมถูกต้อง
กับอีหยัง
ห้าห้ากับเก้าเจ็ด
สามโตหันจ้าสามโตอีหยังสองศูนย์ห้า
ครับผม
สาม
ครับผม
สองศูนย์ห้า
ตัว
ครับ
สองศูนย์ห้าห้าเก้าห้าเกียรติน่าจะมาล่าง
สองศูนย์ห้า
แต่ว่าที่แน่ๆวันนี้ครับเกตกับเก่านี่วันนี้
ค่ะ
สิบกับหน่วยวันนี้ให้นี้กับวันนี้ งวดนี้
สรุปตัวเลขมันมีสาม
ค่ะ
ครับผมเจ็ด เจ็ดกับเก้าให้หนี้วันนี้ครับผมงวดนี้ที่ผมนี่ ให้หนี้กับวันนี้บนล่างวันนี้
เก่าเก่ามากคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ตัวเก่ามากเนาะ
อ่ะชุดนี้สามารถซื้อบนล่างได้เลยแม่นบ่ครับ
ถูกต้องสู่
ครับ
บนล่างได้เลยผม
ครับ
แต่ว่าให้หนี้วันนี้เจ็ดกับเก้างวดนี้นี่ยาก
อย่าลืมบอกใบใหม่ก็รอลิงเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นเพิ่นโชว์ให้แล้วนั่นน่ะ
เอาช่วยนะครับมองมุมนี้มองมุมกล้อง
บนล่าง
ค่ะ
เลยนะครับ
เลขอีหยังก็จ้าเลข เลขนอนหยังก็
นอนมา
เลขนอน
นอนมาเลยมันยังได้กับถูกยังไม่ได้กับ
นอนมา
นอนเลยนะคะ นอนทากินโลดว่าสัน
เลขนอนมานะคะ
ท่านผู้ชมเลขเพิ่นว่านอนมาเจ๊ตังก็ดีใจได้ค่ะวันนี้จะ
เลขนอนมาไม่ใช่นอนนา
นไอหลีผมนอนมา
ได้ ตัวเลขให้ท่านผู้ชม
บ่แม่นนอนหน้าเนาะ
นอนมานอน
ครับผม
นอน
มา
เลขเลขนอนมามันมัน
มานะคะ
สำหรับแนวทาง
มันมันมันว่าง่ายรับรับทรัพย์รถ
ค่ะ
เตรียมรับทรัพย์เลย
ซื้อแล้วเตรียมนอนถ้ารับทรัพย์เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมบ่ต้องเห็นยังขารับทรัพย์เลย
อันนี้ก็คือแนวทางตัวเลขของอ่าคุณศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ตามนี่นะครับเด้อ
อีอีพ่อ
ห้า
ขอบคุณ
บอกอีพ่อ
เก้าและก็
มากค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางนะ
ห้าเจ็ดนะคะ
ครับผม
คะเป็นตัวเลขแนวทาง
พอบอกชัด
ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะเล่าให้มานะคะห้าเก้ากับห้าเจ็ดนะคะ เราบอกว่าเลขนอนมาว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม <laughs> เลขนอนมานี่ก็ให้พี่น้องฟังไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งเอานะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มักชอบน้ำเล่าจังค่อยเอาเด้อค่ะเด้อ เราก็บอก มานะคะ อยู่ในล็อกที่เราเขียนไว้นะคะ น่าจะมานะคะห้าห้านะคะ อีกคู่หนึ่งแล้วก็ เกตเก้านะคะ แล้วก็ ห้าเก้ากับ ห้าเกตนะคะสามตัวห้าศูนย์สองนะคะ ห้าศูนย์สองหรือว่าสองศูนย์ห้านี่แหละค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางของคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ มักชอบก็ให้เฮาเอาไปพิจารณาและก็ลงทุนเบิ่งนะคะ เราบอกว่าสำหรับคนงบหน่อยนะคะ มักชอบ จังคอยเสี่ยงลงทุนบ่มักบ่ชอบกับพานนะคะแอดก็หามาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ มาถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ผิดถูกก็เป็นได้คือกันนะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อถูกหวยด้วยเงินกันสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ